ไม่แต่สถานการณ์ตอนนี้ค่ะ ดูมันมีความขัดแย้งขึ้นแล้วล่ะทั้งทางฝั่งเราและฝั่งกองอะไรเงี้ย
ความขัดแย้งมันจะขยายแล้วล่ะ
มันคิดว่ามัน
สุดท้ายมันจะเคลียร์กันยังไง
จะเคลียร์กันยังไง
เอ็มคิดว่าสุดท้ายก็คงต้องพูดคุยกันนะคะ แล้วถ้ามันมีเรื่องที่ให้อภัยกันได้ เอ็มก็คิดว่าแม้เอ็มจะเป็นเด็ก แต่เอ็มก็เป็นฝ่ายตรงข้ามของเขาเช่นกันในกรณีนี้ เพราะฉะนั้นเอ็มจะขอเป็นฝ่ายที่ ไม่ถือสาหาความและที่สำคัญก็คือขอโทษกองก่อนกับความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น เพราะเอ็มเชื่อว่าการที่เราเหมือนกับสมมุติเราชกหน้าคนคนหนึ่งนะคะ ถ้าเขาชกเรากลับอ่ะ มันก็คือการตีกันไปกันมาที่ไม่สิ้นสุด การที่จะหยุดความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้อ่ะ มันคือต้องมีฝ่ายหนึ่งยอมให้อภัยก่อนเสมอค่ะ
กับชื่อเสียงของเราที่สูญเสียไปแล้วล่ะเช
ที่เสียไปแล้ว
หนูเริ่มต้นมาจากการเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย วันพรุ่งนี้หรือต่อให้หนูประกวดจนจบแล้วหนูไม่ได้ตำแหน่งวันรุ่งขึ้น หนูคือคนธรรมดา แล้วมันก็คือชีวิตเดิมของหนูตลอดค่ะ ไม่เกี่ยวกับว่าหนูมีชื่อเสียงหรือหนูไม่มี
มันจะกระทบกับชีวิตส่วนอื่นเราด้วยไหมอะเพราะว่ามันแค่ไม่ใช่ชีวิตในกองประกวดแล้วแหละตอนเนี้ย
เออมันออกมาข้างนอกแล้วมันอยู่สังคมแล้ว
งานในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้ ก่อนอื่นเลยเอมไม่ได้ทำงานอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เอมอยู่ในกอง แต่ชีวิตส่วนตัวของเอมอะค่ะ คือมีหลายคนที่คอมเมนต์ ด่าทอแล้วก็ใช้คำพูดที่กระทบกระเทือนจิตใจกับคนรอบข้างของเอม ถ้าความผิดมันอยู่ที่เอม แล้วถ้าคุณคิดว่าไม่ถูกต้องหรืออะไรยังไงก็ตามอะค่ะ ก็อยากจะให้ลงกับเอมเสมอ เพราะในเมื่อเราทำหรือคุณคิดว่าเราทำ มันคือความรับผิดชอบที่เราต้องเทค แต่ไม่ใช่ลงกับคนรอบตัวที่เอมรัก เพราะแม้ว่าเราจะรักเขา หรือว่าเขามีความสัมพันธ์กับเรา ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือเขาไม่ควรมารับผิดชอบในเรื่องนี้
ครอบครัวเราว่ายังไงบ้างคะเอม
เอมไม่ค่อยได้คุยกับที่บ้านค่ะ เพราะส่วนหนึ่งก็คือเขาจะเครียดมาก ต้องบอกว่าเอมเป็นลูกหลง แล้วก็ตลอดมาที่เราทำงานนะคะ พ่อแม่เราไม่ได้ช่วยดูแลเราตรงนี้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เข้าใจวงการบันเทิง เอมเลี้ยงตัวเองตลอด แล้วเอมก็ดูแลตัวเองในเรื่องการงานมาตลอด แม้แต่วันนี้ก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ค่ะ เอมไม่ขอความเมตตาให้ตัวเอมเอง แต่ขอให้คนรอบตัวของเอมที่เขาไม่รู้เรื่องอะไร เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการประกวดคืออะไร หรือว่าเกิดอะไรขึ้นในกอง
มีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับไหมคะที่วันนี้เขาดูเราอยู่
ขอบคุณที่อยู่กับหนูมาตลอดนะคะ แล้วก็ อยากให้จดจำเอมในฐานะคนธรรมดา ที่เคยมีโอกาส ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่พิจารณาถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว แต่ ถ้าเอมยังเดินหน้าทำอะไรต่อไปสักอย่าง มันไม่ใช่เพราะว่าเอมอยากจะปฏิเสธอดีตหรือปัจจุบัน แต่มันเป็นเพราะเราคิดว่าสิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้ คือการที่เราสรรสร้างสิ่งใหม่ๆเพิ่มในอนาคต แล้วเราทำสิ่งที่ดีกับคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ ที่สำคัญคือเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเสมอ ไม่ว่าวันนี้เราเป็นใครหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปอะค่ะ แม้ว่าจะสิ้นสุดฐานะผู้เข้าประกวด แต่ในฐานะที่เอมได้เป็น Public Figure ไปแล้ว หรือมีผู้ชมไปแล้ว เอมจะขอรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยการใช้เสียงของเอม ภูมิปัญญาของเอมให้เป็นประโยชน์กับทุกคน แม้ว่าน้ำหนักของโลกทั้งใบจะกดลงมาบนบ่าของเอม แต่ เอมก็จะทำต่อไป แม้ว่ามันจะทรมาน แล้วก็หายใจไม่ออก เอมอยากจะสู้ทั้งที่รู้ว่าเอมไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าในวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้น มันส่งผลกระทบกับตัวเรามากเหลือเกิน หนูอยากจะสร้างตัวตนใหม่ของหนูขึ้นมาที่ ทำเพื่อคนอื่นได้และหนูคงไม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้อีกแล้ว
กับกองประกวดแล้วฮะอยากจะพูดอะไรกับกองประกวดนิดไหมครับ
ก็ขอบคุณกองที่ให้โอกาสเอมได้ แถลงข่าวในวันนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีคำตอบจากกองเอมก็คงไม่กล้าที่จะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เนื่องจากว่าเราก็ไม่มีคู่สัญญาของ MOU ที่เราได้เซ็นอยู่กับตัว เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการยืนยันเอมถือว่ากองได้ให้โอกาสและให้ความเป็นธรรมกับเอมแล้ว ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะคนในกอง ที่นี่มีสื่อมากมายที่สำคัญคือมีคนทั่วประเทศดูเอมอยู่ เพราะฉะนั้นหากเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันนี้ มันคือการตัดสินของคนหมู่มาก และที่สำคัญมันจะเป็นการตัดสินของกาลเวลาและการเปลี่ยนแปลงของสังคมในอนาคตด้วยค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับ